นี่มันจะลึกอยู่ตรงโน้นน้ำ
อ๋อ มันจะมีส่วนลึกอยู่ตรงนู้น
ปลามันจะลงไปเรื่อยๆ
ปลามันก็จะหนีจาก ที่แห้งลงไปหาน้ำเรื่อยๆ
ไปหาน้ำเรื่อยๆ
อ๋อ
ในเมื่อน้ำแห้งเมื่อไหร่มันก็ขึ้นมาเหมือนเดิม
อ้าว <laughs> สวัสดีทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะ
สระน้ำ
มาอัปเดต
ของทีมช่างนะ
นะฮะ
FC เดี๋ยวเราไปเกาะติดสถานการณ์ใกล้ๆกันเลยมันเริ่มลดแล้วมันเริ่มลดแล้ว
อีกครั้งหนึ่งนะครับ
4 3 2 1มาตอนนี้น้ำก็เริ่มแห้งขอดแล้วนะยกขึ้นเก็บเรียบร้อยแล้วนะคะ
เริ่มลดลงไปเยอะแล้วนะฮะ
เดี๋ยวเรามารอลุ้นปลาว่าเราจะเจอปลาบูไหม
โอ้ปลาตัวใหญ่
ฮะเสือ
นี่ปลาตัวใหญ่
เสือเสือเสือเราจะเจอปลาบูไห้ม
โอ
โอ้ยเดี๋ยว
นะจริงๆแล้วเนี่ย ใจพี่เสือเนี่ยก็อยากจะลงจับปลาเหมือนกันนะครับ แต่ว่า
นู่นไงนู่นไง
มองเห็นลักษณะของโคลนเนี่ยมันน่าจะลึกมากเลยนะครับ ดินโคลนนี่นะฮะ เดินลงไปน่าจะไม่ต่ำกว่าเอว
ดู
<laughs> ก็เลยไม่กล้าลงนะฮะคุณผู้ชมนะรอให้นะทีมนะที่เขามาสูบสระนะฮะ ลงไปดูก่อนนะ
สถานการณ์ใกล้ๆเลยนะคะพี่น้อง น้ำก็
ถ้าเอาจากนะพื้นผิวน้ำ นะไปยังพื้นโคลน <laughs> นะครับ ก็น่าจะประมาณ 10 ถึง 15 เซนนะฮะ ความลึกตอนนี้นะครับผม
น้ำออก น้ำไหล
น้ำที่สูบนั้นก็นะครับ ลงมาที่ นะทุ่งนาของชาวบ้านเนาะนะฮะที่อยู่ข้างๆนะติดกับที่ดินของพี่เหน่งนี่แหละ
เหลืองเลย นี่นะแอดมินบ้อกว่าปลาสีเหลือง
โอ ปลาดิ้นกระเดวกระเดวเลย
โอ้นู่นไงนู่นไงนู่นไง
เยอะมากเลยนะเนี่ยนะครับ
นู่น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  นู่นโอ้โหมันมุดน้ำเร็วมากเลย นี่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  โอ้โห
โอ้ตัวใหญ่
โอ้
ตรงนี้น่าจะตัวใหญ่มากใช่จะเป็น ปลาบูหรือเปล่า คู่ หนึ่งคู่เนาะนะฮะ ที่ FC ให้
ดูตรงนี้ก็เยอะนะ
ลุงจิมนำมาปล่อยนะฮะ
นี่ก็เยอะตรงนี้เยอะมากเลย
หรือว่าเขาอาจจะไปจำศีลแล้วหรือเปล่า
เยอะแยะเลยนะคะ
นะมุดโคลนหนีไปแล้วหรือเปล่าเนาะไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ
พี่น้อง เยอะแยะเยอะแยะเลยปลานะเยอะแยะ นี่เห็นไหมนี่ปลาอีกแล้วนี่ ปลาอีกแล้ว เราลุ้นกันตอนนี้ปลามันก็กระโดด
จับตาดูให้ดีนะคุณผู้ชมนะ
นะคะว่า
กระโดดแล้ว
กระโดด
<laughs> กระโดดโชว์สักหน่อย
โชว์เลยเหมือนปลาโลมาโชว์เลย เหมือนปลาโลมาโชว์เลย นี่นะคะ
อุ้ยปลาอะไรตัวใหญ่จังนะ
โอ้ย
ดูครีบมันดิ
ไหนไหนไหน
นั่นดูครีบมันดิ
เฮ้ยปลาสีแดงปลาสีแดง
โอ้
เฮ้ยปลาสีแดง
โหเริ่มเห็นแล้วนะฮะเริ่มเห็นชัดแล้วนะครับผม
โอ้เห็นตัวปลาแล้วเนี่ยอุ้ยเริ่มแห้งแล้ว
เห็นไหมตัวนี้เห็นไหมตัวนี้คุณผู้ชมดู
เริ่มแห้งแล้วน้ำเริ่มแห้งแล้วพี่น้อง
เห็นครีบมันไหมใหญ่มากเลยนี่ครีบดูดูดู โอ้
อุ้ยปลาโชว์ปลาโชว์ ปลากระโดดปลากระโดด โอ้ยอุ้ยปลาอะไรตัวใหญ่ดูดิหนึ่งหนึ่ง
พี่ดีปกติเขาคิดค่าสูบสระเท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันต้องถามช่างค่ะ
เอาละ
ช่าง อัน ถ้าถูกช่างเขาคิดจังไหนต้องถาม ร้อนแล้ว
ตอนนี้ พี่เขาจะใช้วิธีการนะฮะโกยโคลน นะครับจุดที่นะวางตัวดูดน้ำเนาะนะฮะ ออกนะครับผมนะเพื่อให้น้ำมันไหลออกมานะครับ ได้สะดวกนะจะได้สูบน้ำได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับผม
โอ้ตัวใหญ่มากเลยตรงนั้นน่ะ นู่น
โอ้มองเห็นชัดแล้ว
นู่นตัวใหญ่
ปลาอะไรทำไมมันเป็นสีแดงอ่ะ เอ้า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  ตอนนี้น้องปลาวิ่งชนกันนะฮะ <laughs> โอ้สนุกจริงๆไม่ได้เห็นภาพแบบนี้มานานหลายปีแล้วนะครับคุณผู้ชม นี่นะภาพรวมมุมกว้างนะฮะ น้ำแห้งไปนะ 95% แล้วนะครับ อีกประมาณ 5% เท่านั้นเองนะฮะ โอ้นี่ไงดิ้นกระเดวกระเดว <laughs> ตัวใหญ่แล้วครับ โอ้
เฮ้ย
รู้สึกจะตัวใหญ่นะฮะ จับยากเหลือเกินฮะโอ้ถ้าพี่นิกกี้อยู่นะรับรองได้นะฮะ งับมาวางให้งับมาวางให้โอ้ดูนู่นนู่นนู่นตัวใหญ่เหมือนกัน โอ้ตัวใหญ่มาก ดูดูคุณผู้ชมนะครับ โอ้ปลาเยอะจริงๆนะก็ตัวใหญ่โอ้ตัวนั้นน่าจะไม่ต่ำกว่า2 โลนู่นนะฮะ ย่าจะลงไหม
ลงไม่ได้
ลงเถอะย่าลงเถอะ ย่าปลาอะไรทำไมมันตัวใหญ่จังน่ะ
นั่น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 
นั่นแหละทำไมมันตัวใหญ่ขนาดนั้นน่ะ
นั่นนั่น อ๋อนั่นนั่นตัวนั้นแหละใหญ่พวกกับเพื่อนเลย
เออนั่นแหละเขาเรียกว่าปลาหยังน่ะเอิ้นปลาหยังน่ะ
ปลาสวายบ่
อู้ดูเริ่มเห็นชัดแล้วนะ
ปลาอะไรบ่ปลาเพื่อนเลยว่าตัวนั้นน่ะ
ได้แล้วเมื่อกี้นะฮะใส่ครุถังไปแล้วนะครับ
ปลาใหญ่นะจะเบิ่งเด้ <laughs> จะเบิ่งปลาใหญ่นะมันใหญ่ซ้ำเลย
เอออยากเห็นตัวใหญ่นี่แหละ แต่โคลนมันลึกเนาะย่าเนาะ
เอ๊ะอย่าเบิ่งปลาเนี่ยนะมันปลามันเพลอปลาเพลอปลาบึกปลาเพลอนั่นน่ะ
ปลาบึกบ่
ปลาบึกขนาดคูนึงน่ะ
อ๋อเพราะเราเคยมาปล่อยเนาะ
เออเคยปล่อยใช่ไหม
อืม
โอ้โอ้ปลา อยากดูปลาสองตัวนะใหญ่ๆมากนะ โอ้โหพี่น้องพี่น้อง
โหใหญ่จริงๆนะเนี่ยน่าจะตัวหนึ่งไม่ต่ำกว่า2
ที่
โลนะย่า
คู่หนึ่งคู่หนึ่ง
เออมีคู่หนึ่งนะนี่นะฮะ
มีคู่หนึ่ง
เริ่มเห็นชัดเจนแล้วคุณผู้ชม อะไรนะย่า
สามตัว
ปลาตัวใหญ่นี่เหรอ
ปลาตัวใหญ่มันมีอยู่สามตัวนี่ไง
แล้วปลาอะไรตัวสีแดงทำไมก็ตัวใหญ่เหมือนกันนะย่าน่ะ
เออปลาสีแดงนี่คือเป็นปลาตะเพียน
มันกำลังว่ายทวนน้ำอยู่นะปลาสีแดงน่ะ
ปลาตะเพียนปลาตะเพียนหรือปลาอะไรปลาทับทิมบ่ ปลาทับทิม
เออใช่ใช่ใช่ตอนนี้น้ำเริ่มแห้งแล้วนะครับนะฮะ
เริ่มแห้งแล้วเห็น
ได้ยินเสียงฟุดเฟดฟุดฟีดฟุดฟีดของเครื่องสูบแล้วนะครับผมนะครับ
ท่านผู้ชม เราได้ไปอยู่น้องใหม่แล้ว
ทีมงานสูบน้ำนะฮะ
ปลาพี่น้องปลา
โอ้เริ่มเห็นชัดเจนแล้วโอ้โห
โอ้เห็นชัดเจนแล้ว
กระโดดกันยงแยงยงแยงแข่งกันแล้วนะครับ
โอ้ โอ้
โอ้
โอ้
<laughs> สนุกจัง
โอ
อุ๊ย้ถ้าลงไปจับคงจะสนุกมากกว่านี้นะเนี่ย
สนุกจัง ไม่ถ้าลงไปมันจะเป็นคิดแต่อะไรมันจะอยู่ในอันนี้เรา
โอ้ตอนนี้มองเห็นปลานับพันตัวแล้วย่า
เนาะนับพันตัวแล้ว
เออเป็นพันแล้วเนี่ย
เอาแม่ เอาแม่พอเหรอ
อ้าวเป็นภาพที่หาดูยากเคยเห็นนานจริงๆนะ
โอ้
การเขาเรียกว่าสูบน้ำบ่สูบสระนะฮะ
สูบสระ
การสูบสระนะฮะเพื่อย้ายปลานะครับ
ย้ายปลาไปที่ใหม่
โอ้คุณนะครับโอ้น้องกำลังกระโดดยงเยงยงเยงนะครับ
รู้สึกว่าปลาตัวใหญ่มันจะมีอยู่สี่มันจะมีสองคู่
สองคู่บ่ปลาตัวใหญ่อ่ะ
สองคู่ใช่นะสองคู่
อ๋อ
มันจะมีอยู่สองคู่
ซูมให้เห็นชัดๆเลยนี่นะครับ
ดูให้เห็นชัดๆนะคะ FC มันจะมีสองคู่นะคะสี่ตัว
ใหญ่จริงๆนะฮะ โอ
ตัวใหญ่โอ้
้
ถ้าเราลงไปเยอะมันก็จะเข้าแบบมันก็จะแบบมาจับปลาไม่ได้แบบนี้นะ
อ้าวเหรอ
ต้องเชี่ยวชาญแบบเขานั่นแหละเหมือนผู้ช่วยเขาทำน่ะ
อ๋อ
ต้องเชี่ยวชาญแบบนั้นถึงจะจับืได้ทุกตัว
อ ม ครับ
แต่เราลงไปมั่วซั่วไม่ได้แล้ว
ครับ
มันจะเข้าไปในรอยที่รอยเท้าที่เราเหยียบมันจะลง
อ๋อ
มันจะเข้าไปในรอยแล้วทีนี้มันก็จะอยู่ตรงนี้มันจับไม่ได้ทุกตัว
ครับ แล้วมินน้อยอยู่ไหนเนี่ยมินน้อยเนี่ยไม่มาดูปลาเนี่ย เออมินน้อยไม่มาดูปลาเนาะ ไอ้พวกนี้ซูนิกกี้ไม่ได้สักตัวหรอกไม่กล้าลงหรอกเนี่ย แปรก็ไม่กล้าลง
เอาป้าดาจะลงไปจับกับเขาบ่
อ้าวแปรแน่จริงก็ลงไปเลยแปร
ป้าดาแล้วป้าดามาจับปลาแล้ว ป้าดาชอบเลยแบบนี้ป้าดาชอบ
ป้าดาเอาสอดเด็ด
ระวังลื่นนะดาด้า
เอาปลาชอบไปด้วย
ดาด้าอดใจไม่ไหวแล้วเห็นปลาตัวใหญ่เยอะนะฮะตอนนี้
ใจไม่ไหวแล้ว
ป้าดาอดใจไม่ไหวป้าดาอดใจ
ฮะอะไรดาด้า
ปลาอะไรปลาช่อนบ่
อะไร อะไรอะ
อะไร
ไหนไหนไหน
เอาออกมาให้ดูหน่อย ดาดา
จับมาดูจับมาดู
จะหาอะไรใส่ล่ะดาด้าขอถังเขาอันหนึ่งดิ
เดี๋ยวป้าดาจับมาดู
จะให้ดู
โอ้ปลาตัวใหญ่มาหาดาด้าแล้ว
จับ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 
เฮ้ย โอ้ ไหนล่ะ โอ้ <laughs>
ปลาอะไร
หันมาหน่อยดาด้าขอดูหน่อยโอ้ทำไมตัวใหญ่จังอะปลาอะไรอะ
ปลา
ปลาบูทอ
ปลาบูเหรอ
งปลาบู โอ้ที่ลุงพูด
อ๋อ
ปลา
ตัวใหญ่มาก
พี่บู
ปลาบูเหรอปลาบูทองเหมือนใน
ปลาบู
โอ้ย
ละคร
ทอง
พี่บูพี่บูพี่บูทองยังอยู่
น่ะนะ เออ
จับปลาสองมือไม่ได้
ไอแปรไม่กล้าลงนะโอ้ยสู้พินิกกี้ก็ไม่ได้นะครับ
โอ้ยพี่บูยังอยู่ พี่บูทองยังอยู่โอ้ยเราถ่ายภาพนิ่งได้ไหมนี่
เอาได้ตัวเดียวบ่ จับขึ้นอีก เขายังไม่มีภาพ
เดี๋ยว
โอ้
เรายังไม่มีภาพปูทองเลย
ใหญ่มาก
โอ้มาแม่มาแม่พี่น้อง
โอ้ยเราเครื่องเราร้อนเราถ่ายเลย
เฮ้ย โอ้นี่ ถ้าแอดมินแนนลงไปนะโอ้โห แสนวิวเลยอะ <laughs> มินน้อยเป็นไงเห็นปลามาดูใกล้ๆแล้ว
200,000 วิวเลย จะเป็นโตประดา
โอ้ปลาอะไรตัวใหญ่จังอะ
โอ้ ตัวใหญ่มาก
โอ้
ประดาจับปลาสองมือไม่ได้
ดาด้าจับปลาไม่อยู่
ไม่อยู่
จับปลาไม่อยู่จับปลาไม่อยู่
โอ้ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้นนะปลาตัวใหญ่ทั้งนั้นเลย
ตื่นเต้นแล้วตื่นเต้นมากเลย
มินน้อยอยากลงไหมคะ
เขาว่าปลาหมึกแล้วบ่
ฮะ อยากลงไปจับปลาไหม อยากลงเหรอ
ปลาอะไรตัวใหญ่มากเลย
มินน้อยบอกอยากลง
เอาปลาบูขึ้นมาโชว์
ป้าดาป้าดาจับปลาขึ้นมาใหม่แล้วยังไม่ได้ภาพเลย
เอ๊ะเหรอ
<laughs> กล้องเปียกกล้องเปียก
โอ้โหดู
อยู่ในร่มอยู่ในร่ม
นะ
ไหนปลาบูไหนปลาอะไรนะปลาช่อนเหรอ
เร็วเร็วเร็วไหนไหนจับขึ้นมาใหม่จับขึ้นมาใหม่เร็ว
นะ โอ
โอ้
้
ตัวใหญ่มากเลยเนาะโอ
โอ้อันนั้นปลาบูเหรอ
้
อันนั้นปลาบูเหรอ
ว้า
ว้าว
เอาปลาบูปลาบู
ไม่ใช่ปลาบูอยู่พี่
อันนี้ปลาอะไรปลาสวายบ่
คล้ายๆปลาสวายนะ
เอาปลาบู
ไม่สวายกับปลาบึก
แต่ว่าเขาบอกว่าปลาหมึกบ่นี่นะปลาบึกบ่
<laughs> โอ
ปลาบึก
ปลาบึกเนาะ
้ตัวใหญ่มากเลย
ไม่ปลาสวายกับปลาบึก
โอ้ตัวใหญ่มาก
โอ้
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 เออ
เหมือนเชียร์มวยเลยนะเฮ้ย
เออ
สนุกสนาน
เอาปลาบูปลาบูขึ้นมาเลยปลาบูปลาบูโชว์ก่อนเด้อ
เหมือนมาเชียร์มวยเลย กองเชียร์ทั้งนั้นเลยนะคะ
อืม
โอ
โอ้
ในที่สุดก็ขึ้น
ได้อยู่นี่
อ้าวสำหรับคลิปนี้
อ้าวไอเรื่อง
เอาปลาบูแล้วไหนปลาบูอยู่สิ
ประมาณนี้นะคะ
ดูไอเรื่องก็
เลย
มันอันนี้
ลงไปไอแปรก็ลงไปนะฮะ
มันร้อน
โอ้กล้องคอยไปแล้วค่ะพี่น้อง
เอามันร้อนเหรอ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรจับไป
มันร้อนมันร้อนนะฮะ
เออของคอยกระถ่ายมาได้คือกัน เอาปลาบูมาโชว์หน่อยเด้อยิ้มยิ้มด้วย
โอ้
น้อยก่อนนะ
เอาโชว์หน่อยโชว์หน่อยโอ้ไม่ประดาทำห้น้าทำหน้าทำหน้าก่อน
โอ โอ
เออนั่นละเออ
้ <laughs>
คิดว่าจะอ้าปาก
ปลาบูใช่ไหมนี่
ปลาบูเนี่ยปลาบูไง
ปลาบู
สนุกไหม
โอ้มาแล้วมาแล้วปลาบูมาแล้วแอดมินน้อย
สนุกไหมคะเห็นปลาเยอะ
มินน้อยปลาบูมาแล้วลูก
อันนี้ให้มินน้อย
โอ้โห
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ตัวให
<laughs>
กระมังลูกเอาไปใส่กระมัง
ญ่มาก
โอ
ตัวใหญ่มาก้
ไอ้ปากแผลดิว
เดี๋ยวเดี๋ยวปลาดาเดี๋ยวแป๊บนะเดี๋ยวโชว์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 
เอาไปใส่กระมัง
น้องปลาบูนะฮะไม่ใช่น้องแล้วเป็นพี่แล้วเนี่ยตัวโตแล้วก็อยู่มา2
นี่ไง
ปลานิลอะไรเลย
ปีกว่าแล้วโอ้ <laughs>
เฮ้
เขาบอกว่าปล่อยหนูปล่อยหนูไหนน้ำ
ยตัวใหญ่มากเดี๋ยว โอ้โหไปเอาไปเข้าน้ำแล้ว
เอาไปใส่น้ำเอาใส่น้ำนะครับอ่ะนะครับก็อัปเดตให้ทราบประมาณนี้นะคุณผู้ชม
โอ้ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ FC เอ้ย
มีแค่นี้เหรอ
นะก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับอย่าลืมดู
ฮะ ไม่มีปลานิลปลาอะไรเลย
อื่นๆย้อนหลังมันน่าจะหนีไปจำศีลมาแล้วปลาตัวอื่นที่มันแข็งแรงอ่ะ นะขอบคุณนะครับสวัสดีครับ